เนี่ยฮัลโหล
ว้าวคนดูตั้งหนึ่งคนเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย
คนดูได้หนึ่งคนโอ้ภูมิใจมากเลยจอไม่ขึ้นด้วย อ่า สวัสดีทุกท่านฮะ
สวัสดีคุณนอตตี้สวัสดีคุณนอตตี้ที่เข้ามาดูฮะ
<laughs> สวัสดีตัวเองหน่อยวะ
มีคนดูตั้งหนึ่งคนไอ้เหี้ย
โอ้โหน้ำตาจะไหลซาบซึ้ง
เออ
วันนี้เรามาทำอะไรกันฮะคุณนัตตี้
นั่งคุยโง่ๆหนังมาเวลเนาะ
อ่า
เออช่วงนึงมันไม่ขึ้น stream จริงว่ะ มันไม่ขึ้นในการติดตามแบบว่ามีคนไลฟ์อยู่อะ ตั้ง private ตั้ง
ไม่รู้ดิ
private เลยปะ
ไม่ได้ตั้ง private อันนี้เห็นใช่ปะล่ะก็ถ้าเห็นปุ๊บมันก็ต้องเป็น public เลยดิ
เออมันเห็นด้วยแต่ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคเออมาละมาละอ๋อมันน่าจะ delay
อ่า
มึงได้เห็นจอกูที่กูแชร์ปะ
จออะเห็นแต่ตอนเนี้ยกู มันขึ้นว่าปิดจออยู่
อ่ะเดี๋ยวกูแชร์ใหม่
มันขึ้นว่า close stream อยู่ เนี่ยขึ้นละ
จะเอาจอขึ้นไหมจะเอาจอกูขึ้นไหม
จอมึงขึ้นละ
นี่ซีรีส์มาเวล
อ่าฮะฮะ
เออ มึงจะให้กูเล่าตรงไหนวะเดี๋ยวกูลืมแล้วว่ะ ตรงไหนนะ
ก็ ดูถึงตั้งแต่ธานอสตายอ่ะ
สถานการณ์ Endgame เหรอมึงจะต่อแต่ Endgame เลยเหรอ
เออ
ต่อ Endgame ดูตามไทม์ไลน์สักครู่ ต่อจาก Endgame อ่ะมันจะมีช่วงเวลาหลังดีดนิ้วใช่ปะ
อือฮึ
ช่วงเวลาหลังดีดนิ้วอ่ะ มึงต้องดูเรื่องชางชีเว้ย มันจะให้ดู มันก็ไม่เชิงแต่มันเป็นเหตุการณ์หลังจาก Endgame ที่แบบทุกคนมันเริ่มปรับตัว สภาพแวดล้อมที่มันมีฮีโร่ได้อะ
อืม
เอาจริงๆนะ มึงดูแต่เราเห็นใช่ไหมเห็นเกมใช่ปะ โลกิ
เห็น
โลกิเปิด multiverse เปิดไป multiverse แล้วที่จะไป จักรวาลต่างๆทำอะไรต่างๆเพราะว่า Endgame มันท่องเวลาใช่ปะ เส้นไทม์ไลน์อ่ะ
อือฮะ
เอออันเนี้ยมันจะเล่าเกี่ยวกับเส้นไทม์ไลน์ต่างๆแล้วเหตุการณ์ตอนจบโลกิอ่ะ ทำให้เกิดเหตุการณ์ What If ซึ่งเป็นแอนิเมชัน
อืม
เห็นป่ะใช่ป่ะ เออ ก็ เหตุการณ์ที่โลกิมันแบ่งไปได้สามเรื่องมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ What If แล้วก็Spider-Man No Way Home อ่ะมึงได้ดูป่ะ อันเนี้ยแล้วก็ Spider-Man No Way Home แล้วก็หมอแปลกต่อสไปเดอร์แมนเรื่องหมอแปลก ไอ้ Multiverse of Madness ใช่ ไอ้พวก Winter Soldier WandaVision เนี่ย ดูก่อน Doctor Strange ได้แต่ไอ้เรื่องนี้กูรู้สึกกูดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก Falcon ไม่ค่อยหนุกอ่ะ รู้สึกดูไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ เนื้อเรื่องประมาณตอนจบกับการไฮโลที่นี่ใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะเออ แล้วไอ้เฮียเนี่ยมันเสือกเอาโล่อะที่กัปตันให้อ่ะ ไปบริจาคให้รัฐเว้ย
เอา
เออ
ไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะ ไอรอนวอล
ไอรอนวอล
ไอรอนแมนร่างวอร์แมชชีนอะ
อ๋อไอ้ War Machine เหรอ
ใช่เพราะว่าคนใส่ก็คือคนนั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ เป็นกัปตันคนใหม่เลย
ไอ้บักเก็ตเหรอ
ไม่เป็นกัปตันคนใหม่เลยไม่ใช่บักกี้ไม่ใช่ไอ้นี่มันจะใส่ตอนจบไม่ผิดนะไอ ไอชื่ออะไรวะแซมวิลสัน มันใส่ตอนจบ มันเอาอันเนี้ยให้รัฐ เอาให้ไอ้ War Machine แล้วมันหากัปตันคนใหม่มาเว้ยซึ่งไอ้สองคนที่เนี้ยมันเหมือนที่หน้ากัปตันคนใหม่ ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรแล้วไปไปมามา
อืม
อ่า
กัปตันคนใหม่แม่งงอน เลยแบบ โดนอีกแค่นี้แย่งโล่แล้วกัปตันคนใหม่มันก็เข้า dark side กูงงไม่หนุกอ่ะ
คือ ที่มันหมั่นไส้เพราะว่าไอ้กัปตันคนใหม่มันไม่ได้มีอะไรดีเลยอะ
มันแต่เอาจริงๆมันก็ทำตามหน้าที่ของมันอะตามที่รับคำสั่ง ทำตามหน้าที่ของมันที่จากที่ดูมานะ มันก็
คือมันเหมือนมันเป็นฮีโร่มาหาชื่อเสียงมากกว่า
มันใช้อารมณ์มากเกินไปนะ แล้วหลังจากไอ้
นั่นแหละมันเลยหมั่นไส้
เนี่ยมันเหตุการณ์อยู่ในลำดับเดียวกันไว้สามเรื่องเนี้ย แต่ Eternals อ่ะ
ใช่
มันจะเล่าทั้งก่อนที่จะมียุคแบบ
อ่า
ช่วงต้นอ่ะช่วงอะไรวะช่วงแบบ มันจะตีความว่าไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคือเทพเจ้าที่มาช่วยคนแบบยุคแรกอ่ะ Eternals นะ <coughs>
รู้สึกว่า
ช่วยอธิบายอะไรดีวะแม่งแบบแม่งเป็นอย่าง
รู้สึกว่าไทม์ไลน์ Eternal คือ โดนมอบหมายภารกิจมามากกว่า
มันคือที่มันจะพูดก็ spoil มันคือ มันทำภารกิจให้ช่วยโลกก่อนที่จะมีอเวนเจอร์เว้ยอารมณ์เหมือนชื่อหนังก็อเวนเจอร์เอาแบบ ฮีโร่ฮีโร่เทพเจ้าฮีโร่อะ
มันเอาง่ายๆคือมันคืออเวนเจอร์ยุคอียิปต์
นะ
มันเหมือนอเวนเจอร์ก่อนอเวนเจอร์
มันเป็นไทม์ไลน์ก่อนที่จะถึงอเวนเจอร์แล้วก็จะมีการเล่าถึงหลังอเวนเจอร์เพราะว่ามันจะเล่าสองช่วงเวลา เรื่องเนี้ยก็คือมันเหมือนมันปูรากฐานว่า มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆในจักรวาลน่ะ มายังไงเป็นยังไงด้วยการปูรากฐานก่อนที่จะเข้าอีเวนต์ใหญ่เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับการปูไปอีเวนต์ใหญ่ หลังจาก Eternals Hawkeye นี่ก็หลัง Endgame กันจะดูไม่ดูได้มันก็แค่ส่งไม้ต่อให้กับ ไอ เนี่ยไอลูกศิษย์มันอะ
เหมือน เหมือนส่ง
มูนไนท์ Moon Knight มันก็เป็นช่วงหลัง Endgame แต่มันก็จะดูช่วงไหนก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้คาบเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้อ้างอิงถึงอะไรมันแค่ให้ดูกับแบบ เกี่ยวกับเทพกรีกไม่ใช่เทพกรีกเทพอียิปต์อะ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแต่ถามว่าสนุกไหมกูชอบตรงนี้นะสนุกไอ้เหี้ยที่ลีแม่งด่าเจริวในไลฟ์อะ ส่วนเรื่องที่เนี้ยเรื่องที่เนี้ยกูพูดเลย ไม่หนุก หนุกเฉพาะ end credit ไอ้ช่วงเนี้ยช่วงที่กูคั่นไว้อะช่วงเนี้ย สนุกแค่นั้นแหละคือทั้งเรื่องอะไม่หนุกเลยอะไม่ใช่หนุกเลยอะไม่หนุกอะ
คือ รู้สึกว่ามาเวลอ่ะมันโดนทำมาแบบเหมือนแบบ สำหรับแฟนคลับที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ แล้วแบบอยาก simulator ตัวเองว่าได้ไปอยู่ในเรื่องนั้นจริง
ใช่ใช่ อ่ะแค่นี้แหละยัด
แค่นี้จริงๆดิ
เออใช่
ใช่ ต่างมาจักรวาลมาเวลตอนนี้น้อยมาก
ก็มึงบอกว่าหลัง Endgame ก็มึงบอกว่าหลัง Endgame ก็มันมีแค่นั้นหลัง Endgame ไอ้ห่ามันมีหลังแค่นี้หลัง Endgame มันก็มีเรื่องแค่นี้ไง
อ๋อ
อันนี้มันก็แค่ให้ดูเกี่ยวกับแบบวัฒนธรรมปากีสถานแล้วก็พลัง ที่เกี่ยวกับมิสมาเวลเนี่ย ซึ่งถามว่ามันโยงได้ไหมมันโยงได้นะมันโยงไป Ten Rings ได้นะโยง Shang-Chi ได้ เพราะมันมีการถึงโบราณสถานที่เป็นของ Ten Rings เมื่อก่อน กับอาวุธโบราณสองเรื่องนี้ก็เชื่อมโยงเกี่ยวกันแต่มันจะสนุกแค่ end credit ที่ พูดถึงมนุษย์กลายพันธุ์แค่นั้นแหละ end credit อ่ะ อีนี่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์คนแรกจำไม่ผิดนะ แค่นั้น
อืม
ยูแทนประมาณนั้น
แหละที่ไม่มีอะไรถูกเลย อืม อันเนี้ยมันต้องดูหลังสไปเดอร์แมนแต่มึงก็ดูแล้วใช่ปะดูยังตรงเนี้ย
อ่า
ยังกูไม่ได้ดูอะไรเลย
มึงต้องดูสไปเดอร์มึงต้องดูอ่ะเดี๋ยวเรียงให้เดี๋ยวเรียงให้ เดี๋ยวเรียงให้ เดี๋ยวเรียงให้เดี๋ยวเรียงให้อ่ะแต่ถ้ามึงจะเก็บหมดเลยนะเยอะอยู่นะถ้ามึงจะเก็บหมดอ่ะ เดี๋ยวก่อน
อ่ากูว่างกูว่าง
อ่าสามสี่ มึงดูจบมึงดูจบ Endgame ใช่ไหม มึงไปถ้ามึงอยากจะเก็บหมดเลยนะมันจะมีเหตุการณ์ผลกระทบของวันด้าจาก Endgame ซึ่งก็คือเรื่องนี้แล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ผลกระทบของกัปตันอเมริกา บักกี้โดยเรื่องเนี้ย แล้วจะมีผลกระทบที่มันไปย้อนเวลาด้วยการเกิดเรื่องโลกิ เห็นปะ คือหนึ่งเรื่องอ่ะแบ่งเป็นแบบหนึ่งสองสามสามเรื่องนี้แล้วพอมึงดูโลกิเสร็จ ผลกระทบของโลกิเกิดขึ้นที่ What If และผลกระทบของ What If ผลกระทบของโลกิเกิดขึ้น What If กับ Spider-Man No Way Home แล้วถ้ามึงจะดู Spider-Man No Way Home อ่ะ ถ้ามึงจะเก็บหมดเลยนะ ดู Spider-Man ทุกภาคเลย The Amazing Venom ก็ได้ Venom ดูไม่รู้ได้ The Amazing แล้วก็ ไอ้ Spider-Man อ่ะไอ้ Spider-Man ของ ชื่ออะไรวะ
ของไอมันมีโทบี้แม็กไวร์ทอมฮอลแลนด์ แล้วก็
โทบี้แอนดู
ไอเอนดรูการ์ฟิลด์
แล้วมันก็ไปภาคนี้ อ่า แต่ถ้ามึงแบบอยากจะแบบเหตุการณ์หลัง Endgame แบบเหตุการณ์หลัง Endgame แบบหลังเลยแบบ หลังที่แล้วแบบได้ไม่ต่อเลยก็คือ Spider-Man Homecoming ไม่ใช่ Homecoming Far From Home Far From Home เสร็จ แล้วมันก็ดูตามที่กูบอกอ่ะ เออเก็บไม่ให้หมดแล้วก็ไปดู Spider-Man ไอ้ภาคนั้นอ่ะไม่ใช่ภาคที่อะไรนะ อ่า No Way ไม่ใช่ No Way Home กลับไปดู No Way Home ใช่ มีแล้วก็ที่อะไรนะ พอมึงดูอันนี้ อันเนี้ยแตกเป็น What If กับ No Way Home เนาะ แล้ว No Way Home อ่ะแต่ไม่ก็จะแตกอีกเพราะว่าไอ้ No Way Home มันปูไปจากของโซนี่ ก็คือไอ้มอร์เบียสนี่แหละไม่หนุกไอ้ห่า
อันไหนนะ
มอร์เบียส
มอร์เบียส
มอร์เบียสโดนไอ้นี่ละ
หนังหนังห่วยเหี้ยไม่หนุกเหี้ย
มอร์เบียสโดนเขี่ยตกถังขยะไปละ
อืม
Shang-Chi Eternals อันนี้ Moon Knight อ่า แล้วเหตุการณ์หลังจาก No Way Home อ่ะ เกิดขึ้น ต่อด้วย Doctor Strange Multiverse of Madness แต่ว่า
Multiverse เมื่อกี้ บนสุดอะเห็นปะนะ
เออเนี่ย Multiverse of Madness แล้ว เหตุการณ์ของ Multiverse of Madness อ่ะเขาลือๆว่าไอ้วองในเหตุการณ์อ่ะมันรู้ถึงภัยร้ายของ Multiverse แล้ว มันเลยไปทาบทาม ซีรีส์ต่อไปนะที่จะยังไม่มานะชื่อชีฮัก ชีฮัก เอ้าไม่ขึ้นเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ต้อง search ใน Google มัน ในตัวเพจของ
จำได้ว่า มันเคยให้ดูตัวอย่างอ่ะ แต่ช่างมันเถอะ
ในเพจของ Disney Hotstar ลงแล้วนะ
เนี่ยมันจะไปที่ซีรีส์ชีฮัก นี่ซีรีส์นี้ ก็คือเหมือนกับ ทั้งเหตุการณ์ Endgame หรืออะไรอ่ะมันจะมีแบบพวกมนุษย์กลายพันธุ์อะไรมากขึ้นน่าจะแบบเกิดจากการ blip แล้วก็กลับมาอ่ะหรือไม่ก็เกิดจากการดีดนิ้วแล้วคนทั้งโลกที่ไม่ได้ blip อ่ะ เกิดยีนกลายพันธุ์แล้วกลายเป็นคนเหนือมนุษย์แต่เห็นว่าใน MCU เนี่ยเขาจะไม่เรียกพวกมนุษย์กลายพันธุ์ว่า mutant จะเรียกว่า superhuman จะไม่ผิดนะ นะไอเนี้ย
น่าจะใช่
แล้วเหตุการณ์ของมันเชื่อมกันเหตุการณ์หลัง Endgame อ่ะก็คือบูธแหละ บูธมันก็ไป ญาติมันอ่ะมันเหมือนกับไป ญาติมันเหมือนไปประสบอุบัติเหตุญาติไอ้บูธมันเลยปลูกถ่ายเลือดของบูธอ่ะให้อีนี่เลยกลายเป็นชีฮัก เออมันก็ต่อจาก Endgame แหละ แล้วไอเนี้ยมันก็จะโดนไอ้หว่องทาบทามไปเหมือนกับ เรียกว่าไงมันเหมือนกับมันเป็นทนายแผนกแบบ แผนกแบบฮีโร่อ่ะโดยเฉพาะอ่ะแต่พวกคนเหนือมนุษย์โดยเฉพาะอ่ะคือนางรับหน้าที่เป็นทนาย แต่ถ้ามันอยากจะเก็บอีกไอ้เหี้ยไปดู Daredevil
แต่รีวิวผมแนะนำว่าดูตอนแรกอะ
เพราะว่าในตัวอย่างของชีฮักอ่ะมีการปรากฏตัวของ Daredevil She-Hulk trailer เนี่ยมันเชื่อมกับ Daredevil แต่ถ้ามึงงงว่ายี่นี่คือใคร
ไอ้นอตตี้ปิดเสียงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน
เออผิดแล้วเออเออแต่ถ้ามึงอยากจะรู้ว่าเฮียเนี่ยไอ้ Daredevil แม่งคือใครมึงไปดูซีรีส์ Daredevil ไอ้เฮีย มีซีรีส์อยู่ เมื่อก่อนมันเป็นซีรีส์ของ
แต่รีวิวมี
Netflix แหละ แต่ถามว่า
ก็
ก็ไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยซีรีส์ Netflix เมื่อก่อนมันเชื่อมกับ MCU ไหมแต่คงเป็น canon ที่อยู่ใน verse แหละเพราะว่าเห็น MCU ว่ามันจะตีความ Daredevil ใหม่ เนี่ย เชื่อมกับไอ้ตัวเฮียนะถ้ามึงงงนะว่ามันคือตัวเฮียอะไรแม่งมีกี่ซีซั่นวะ แม่งมี 3ซีซั่นไม่มี3ซีซั่น
จะ ผมขอแนะนำอย่างหนึ่ง
จริง อะไรนะฮะ
ถ้าเกิดจะดู Daredevil แล้วดูตอนแรกแล้วคุณขำโอเคคุณดูได้
ไอ้ Kingpin เนี่ย มันก็มีปรากฏในเรื่อง Hawkeye นะ ถ้ามึงจะเก็บหมดอ่ะไม่งก็โอ้โหแม่งมึงเก็บอีกเยอะอ่ะมึงเก็บนานอะมึงว่าง
ฮอกอาย อ๋อ
มึงแบบ มึงนั่งดูทั้งวันทั้งคืนไหนเหี้ย
อันนี้จะรอดูไอ้นี่เหรออะไรนะที่มันจะเข้ามาอีกอันหนึ่ง
อะไรวะ
ไอ จำไม่ได้แต่เห็นตารางแบบ เมื่อวานในตอนเช้าเดือดทั้งตารางเลย
อ๋อไอ้ตาราง feed นี่ feed อ่ากุมภาปีหน้ามี Ant-Man Quantumania
เฮ้ยผมชอบไอ้นี่
ถ้ามึงจะดู ไอ้เชี่ยมึงก็ต้องปูเรื่องพวกนี้หมดอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับ multiverse แล้วอ่ะมึงต้องปูรากฐานตามที่กูบอกอ่ะ แต่ถ้ามึงอยากจะเก็บด้วยความรวดเร็วนะ ดู Avenger Endgame ไป Loki What If แค่นั้นแหละ แล้วก็ไป Spider-Man กับ Doctor Strange แค่นั้นแหละ ถ้ามึงอยากจะดูด้วยความรวดเร็ว
อ่ะ
ไม่ต้องปูเหี้ยอะไรมาก
แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะวันด้าดูแค่ตอน3กับตอนจบอ่ะหรือไม่ก็แบบเกือบเกือบจบสัก4-5ตอนอ่ะ
1-2อ่ะเดี๋ยว1-2ไม่ต้องดูได้มันไม่เกี่ยวอะไร
หนึ่งสองหนึ่งสองช่างหัวไปก่อนเลย
แค่อะไรเพื่อนรักไปปิดไลฟ์
ก็สำหรับวันนี้ก็ เอ้า
ไอ้ห่าเดี๋ยวเกินไอ้เหี้ย
เอ้ยไอมินโผล่ไอมินโผล่มาสวัสดีฮะมิน
โอ้ยคนดูตั้งหนึ่งคนมาบอ ไอ้เหี้ย
โอ้น้ำตาจะไหล
เขากลายเป็นคนดังแล้ว
มาบอดูตั้งหนึ่งคนน่ะ
ก็นั่นแหละฮะ
ไอ้ห่ากูถึงบอกให้มึงเปิดสเปซเนี่ยเปิดน้ำเชี่ยอะไรไลฟ์เป็นอย่างไอ้ห่า
ก็กูอยากเปิดไม่คือจริงๆอ่ะอยากลอง asset มึงดูตรงหัวกูดิ
เออกูรู้มึงแค่อยากลองไอ้สัตว์
เออกูแค่อยากลองของไม่มีอะไรหรอกแค่นั้นแหละ
เหนื่อยมากนะเหนื่อยมากนะ
<laughs>
แล้วก่อน Endgame นี่มึงดูหมดเลยเหรอดูหมดดูไปหมดทุกเรื่องเลยเหรอ
อืม
งงปะ
ไม่ไม่
แยกใจฮะ กลับมา
ไม่หมดไม่หมดทุกเรื่องการเดียนกูไม่เคยดูเลย
แต่ก็พอรู้เรื่องใช่ปะ
อ่าฮะ
เออนั่นแหละ เออ ไปกูจะเล่นเกนชินละเจอกัน
อ่า ก็
ปิดไลฟ์สัตว์ไลฟ์
ปิดแล้วฮะปิดแล้วฮะลาก่อย